รายการอร่อยช่อง 5 เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อร่อยช่อง 5 มาแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ ทุกวันอาทิตย์แบบนี้นะคะ
นะ
เจอกับเราสองคนแน่นอน
ถูกต้องฮะหลายๆคนนะครับนั่งดูรายการของเรานะฮะพอดูเสร็จปั๊บก็ไปตามร้านที่เราแนะนำนะติดอกติดใจกันใหญ่ครับคุณผู้ชมครับวันนี้จัดให้เลยนะฮะเหมือนกัน3ร้านนะฮะ
ร้านแรกดีกว่า ซอกแซกพาไปไหนดีคะ
รับเอาเป็นของแบบว่าแหมทานเล่นดีกว่าแต่ก็เป็นมื้อหนักๆได้เหมือนกันนะฮะเป็นข้าวปั้น
ญี่ปุ่นเงี้ยเหรอ
ถูกต้องฮะปั้นเป็นรูปที่สวยงามนะฮะและที่สำคัญเขามีเมนูแบบว่าแปลกๆเมนูใหม่ๆเมนูสำหรับคนไทยยังมีเลยนะฮะ
คือยังไงอ่ะ ไม่เข้าใจอ่ะ
ก็คือว่าเป็นรสชาติแบบไทยๆอย่างผัดกะเพราอย่างเงี้ยเขาสามารถมาทำเป็นข้าวปั้นญี่ปุ่นได้
อ๋อ
อร่อยจริงๆกับร้านข้าวปั้นชื่อร้าน Ryce ครับผม
ช่วงอร่อยซอกแซก
ตอนนี้นะครับเจ๊ยบยืนอยู่ที่จุฬาซอย 42 U-center 2 ครับคุณผู้ชมครับต้องมาร้านนี้นะฮะเขาบอกว่าข้าวปั้นอร่อยมากๆนะฮะเป็นแบบฟิวชั่นนะฮะร้านเขาขายดิบขายดีขนาดนี้ต้องไปชิมครับเชิญข้างในเลยครับ ช่างสวยงามซะเหลือเกินนะครับสวยงามถึงเจ้าของร้านก็สวยด้วยนะฮะสวัสดีคร
<chuckles> สวัสดีค่ะ
ับอันนี้คือเจ้าของร้านนะครับคุณผู้ชมครับนั่นก็คือคุณเจอรี่นั่นเองนะครับนี่คือหน้าตาของข้าวปั้นที่พูดถึง
ใช่ค่ะ
นะฮะชื่อร้านของเราก็คือชื่อไลท์ที่แปลว่าข้าว
ใช่ค่ะ Ryce RYCE ค่ะ
ที่บอกเป็นฟิวชั่นมีไทยผสมด้วยคือยังไงอะฮะ
ไส้ข้างในอย่างเงี้ยค่ะ เราใช้ผสมผสาน อย่างเช่นยำปลาทู แล้วก็มีข้าวข้างนอกเป็นข้าวปั้นญี่ปุ่นเงี้ยค่ะ ของ original
แล้วอย่างนี้เราไปเอาสูตรความอร่อยมาจากไหนพวกน้ำซอสพวกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อของเรามีแบบเป็น partner ค่ะ เขาเป็นเชฟ5ดาวค่ะจากโอเรียนเต็ล
คุณเจอรี่แล้วอย่างนี้เราต้องปรับให้มันเข้ากับแบบลิ้นคนไทยไหม
ใช่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นรสชาติคนไทยค่ะ
แบบคนไทยเลยเดี๋ยวที่ตั้งอยู่นี่มันคือของแท้หรือของปลอมมันยังไงฮะ
ลองกัดดูไหมคะ
ไม่ได้ฮะผมดูแล้วโหแข็งขนาดนี้ครับคุณอย่ามาเล่นกับผมอย่างนี้นะเดี๋ยวผมเคี้ยวจริงๆนะ ฮะทีละอย่างดีกว่าทีละเมนูอันนี้คือ
อันนี้เป็นยำแซลมอนค่ะ
พร้อมกับข้าวปั้นนะครับประเทศเป็นไก่นี้นะฮะอันละนี้ครับ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นไก่ป๊อปค่ะ แบบว่าผสมผสานจากเกาหลีอย่างเงี้ยค่ะ ไก่ป๊อป
ครับผมนะฮะทั้งหมดนี้อันละนี้นะครับ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็น Mister Dish ค่ะ เป็นหอยเชลล์กะเพรากรอบ
แล้วไข่ดาวจะฟองขนาดนี้เลยเหรอ
เป็นไข่นกกระทาค่ะ ตรงนี้เป็นฟูริกาเกะของเราทำเองค่ะ เพราะว่าอันนี้เป็นกะเพรากรอบเป็นเม็ด
มันก็จะมีรสชาติแบบว่าหอมกะเพราบ้านเราอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แล้ววิธีการเสิร์ฟเราต้องเสิร์ฟบนแผ่นศิลาอย่างนี้ปะ
ใช่ค่ะ ถ้าทานในร้านนะคะ
เท่ากับแสดงว่าเราซื้อกลับบ้านได้ด้วย
ได้ด้วยค่ะ ก็เราก็จะใส่หูกระต่ายให้ค่ะ
ฝั่งนี้มีอีกนะครับคุณผู้ชมอันนี้คือ
อันนี้ตัวจริงเลยค่ะ
ตัวจริงเลยที่จะให้ชิม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะเด็ดมาก
ทานเผ็ดได้ไหมคะ
โอ้โหทานพริกเป็นสวน อะไรนี่แหละฮะ
อันนี้เป็นปูนิ่มค่ะ
ปูนิ่มนะฮะ
อันนี้เป็น signature ค่ะขายดีค่ะ
โอเคครับที่รักครับวันนี้ที่รักจัดให้เจี๊ยบเลยดีกว่านะฮะว่าอยากจะให้เจี๊ยบทานอะไรบ้าง
เตรียมท้องไว้ได้เลยค่ะ
นะครับ จัดเลยนะครับผมเดี๋ยวไปนั่งรอที่โต๊ะนะครับ
โอเคค่ะ
ครับ มาแล้วโอ้โห
นี่ค่ะอันนี้เป็นปูนิ่มค่ะอันนี้เป็น The Dish ค่ะอันนี้ก็หอยเชลล์กะเพรากรอบค่ะใช่ค่ะ
แล้วฉีดอะไรเข้าไปข้างในเนี่ย
อันนี้เป็นซอสค่ะคือถ้าต้องการความเผ็ดหรือต้องการความฉ่ำก็บีบเข้าไปได้อีก
ซอสนะฮะ เป็นซอสกะเพราเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
และอันนี้ครับ
อันนี้เป็นโปเกบอลนะคะเป็น
ป๊อกกี้บอล
ใช่ค่ะ
เอาละครับเดี๋ยวเราต้องมาชิมกันดูนะฮะจะอร่อยสมคำล่ำลือหรือเปล่าเราเปิดทุกวันไหมครับที่นี่
เปิดทุกวันเลยค่ะตั้งแต่ 11 โมงถึง 2 ทุ่มค่ะ
11 โมงถึง 2 ทุ่มครับผมขอบคุณมากๆครับคุณเจลลี่ครับขอบคุณครับ
ค่ะ ทานให้อร่อยค่ะ
จ้ะ โอ้โหคุณผู้ชมครับต้องแบะให้ดูข้างในนะครับข้างในนี่เขาจะมี นี่ฮะหอยเชลล์ อร่อยอะความรู้สึกก็จะเหมือนทานข้าวผัดกะเพราแบบไทยๆแต่เป็นข้าวญี่ปุ่นมันก็จะมีความหวานมีไข่ดาวโปะหน้ามาอย่างเงี้ย เยี่ยมอันนี้เป็นเบคอนชีสสีแดงนี่ก็คือเป็นซอสมะเขือเทศนะครับคุณผู้ชมครับ กัดเลยดีกว่า ข้าวผัดด้วยสาหร่ายญี่ปุ่นด้วย รสชาติก็จะหวานๆนะครับคุณผู้ชมครับหวานหอมหอมหวานข้างในก็จะเป็นเบคอนนะฮะแผ่นใหญ่ๆเลยนะฮะคุณผู้ชมเห็นแล้วก็ชีสนะฮะ อร่อยคุณผู้ชมครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมจะซื้อกลับบ้านนะฮะเขาจะใส่แพ็กเกจก็คือจะใส่ให้แบบนี้นะฮะมัดให้อย่างนี้เพื่อ กลับบ้านไง น่ารักเลยไหม เอาไปแช่ตู้เย็นถ้าจะทานก็คือเอาออกมาทานได้เลยแต่ตอนนี้ไม่ต้องกลับบ้านนะครับทานที่นี่เลยดีกว่า ข้างในเป็นเนื้อปูนิ่มเต็มเยอะแยะไปหมดเลยครับคุณผู้ชมและก็ท็อปปิ้งที่ใส่ไปนะฮะไอ้สีอะไรอย่างเงี้ยที่เขาสั่งมาจากนอกเนี่ยมันจะทำให้ชูรสขึ้นมาและทำให้ข้าวญี่ปุ่นอันเนี้ยมันหอม อร่อยขึ้น ปกติข้าวสวยก็คือข้าวสวยกลับหมดนะก็มีข้าวเปล่าใช่ไหมครับแต่อันนี้คุณสามารถทานข้าวไปได้เรื่อยๆก็ยังอร่อยอยู่อะ แล้วคุณจะติดอกติดใจรสชาติไม่ใช่หน้าตาดีอย่างเดียวรสชาติของเขาดีเยี่ยมจะบอกให้ฝากด้วยนะครับกับข้าวปั้นร้าน Ryce ไม่ผิดหวังแน่นอนครับพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาพบกันครับ